สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นรอกวิ่งบนรางสำหรับรอกสลิงไฟฟ้านะครับ ก็จะมีทั้งหมด2รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นที่1นะครับจะเป็นแบบธรรมดานะครับ ก็คือรอกวิ่งธรรมดานะครับ แบบเราลากเอานะครับ มาพร้อมกับล้อทั้งหมดนะครับ4ล้อด้วยกันนะครับเหมือนรอกวิ่งบนรางตัวธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้ทำมาสำหรับใส่กับรอกสลิงไฟฟ้านะครับ เป็นแป้นไว้สำหรับยึดกับตัวรอกสลิงนะครับ แบบที่2ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่อยู่บนหัวของแอดมินนะครับ อันนี้ก็คือเราติดตั้งให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ เป็น2ทิศทางนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นเฟืองไว้สำหรับขับ ให้มันเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับรับน้ำหนักได้ 1,000 กิโลหรือ 1 ตันนั่นเอง